ตอนนี้นะครับเรามีบริการเติมคูปองแล้วนะครับใครสนใจเติมคูปองนะครับสามารถเติมกับเราได้นะใครที่เติมในเกมนะก็จะแนะนำว่าเป็นร้านมาโนชนะครับเพราะว่าจะเติมได้ทั้ง เอ เอส และก็ เอ็น เอ นะครับราคาค่อนข้างถูกนะส่วนใครที่เล่น เอ เอส นะครับก็แนะนำนะครับเติมกับผมนะก็จะเป็นบัตร Razer ต่างประเทศนะครับได้ทั้งคูปองแล้วก็ได้ทั้งเพชรนะครับคุ้มมากๆนะ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตตัวเกมนะ ตัวเกมนะครับก็ได้ปล่อยระบบใหม่เข้ามานะครับแล้วก็ตัวกิจกรรมใหม่นะ ตัวกิจกรรมแรกนะครับก็เป็นการล็อกอินนะครับสิทธิพิเศษการล็อกอิน วันแรกนะครับเราก็จะได้รับ เปียโกะนะถามว่าดีไหมสำหรับผมนะครับดีนะเพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวหลักในการจัดฝูงธาตุน้ำนะหินแร่ครับแล้วก็วันที่สามครับนี่เลยพยัคฆ์เกราะใครที่เป็นมือใหม่แล้วไม่มีสัตว์ขี่นะครับพยัคฆ์เกราะเลยก็เป็นตัวที่มี damage นะครับทอง สองหมื่น อันนี้วันที่ห้านะครับก็ได้ปีกนะวันที่หกครับเพชรสองร้อยวันที่เจ็ดครับนี่เลยปืนจอยนะครับก็เป็นปืนที่ยิงทะลุ map นะเหมาะกับการลงดันนะครับรอบที่สองนะครับหรืออาทิตย์ที่สองนะครับ วันที่แปดนะเราได้เพชรสามร้อยนะครับแล้วก็วันที่สิบสี่นะครับเราได้เพชรอีกห้าร้อยนะนี่เลยครับอาทิตย์ที่สามนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแต่ว่าทีเด็ดเลยครับนี่เลยวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับก็เป็นกล่องอุปกรณ์นะครับสามารถเลือกได้นะและมีครบทุกอุปกรณ์นะครับใครขาดแหวนขาดสร้อยนะครับกล่องนี้ช่วยคุณได้นะครับวันที่สิบห้านะครับก็มีกิจกรรมล่าดาวเข้ามานะนี่เลยครับจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะนี่เลยครับล่าดาวนะก็น่าจะพรุ่งนี้นะครับวันที่สิบห้านะในส่วนของระบบใหม่นะครับถามว่าดีไหมสำหรับผมนะครับที่เข้าไปดูนะมันบั๊กอยู่ไม่รู้ว่าแก้หรือยังนะครับ ระบบใหม่ที่ว่าครับคือระบบเชิญเพื่อนนะครับ ปกตินะครับก็จะเชิญผู้เล่นที่ออนอยู่นะ แต่ว่าเพิ่มเข้ามาครับนี่ครับตัวละครผู้ช่วยนะครับ เนี่ยพอกดแล้วค้างอ่ะ คือมันต้องรออ่ะไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำไม่พาไปนะครับเมื่อเราเชิญเพื่อนนะครับเพื่อนเราไม่สามารถใช้ไอเทมได้นะเดี๋ยวผมเชิญสักคนแล้วกันนะ มีครบทุกคนเลยนะครับ มันดียังไงครับสำหรับผู้เล่นที่มีพลังน้อยๆอ่ะแล้วมีเพื่อนพลังเยอะๆสามารถดึงเพื่อนมาช่วยได้ครับ เดี๋ยวผมดึงคนนี้แล้วกันนะครับ ห้าแสนแปด เห็นไหมครับพอดึงเข้ามานะ กดเริ่มทันทีเลยนะครับ โคตรค้างเลยครับดูดิทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะน่าจะบั๊กอยู่นะหรือข้อมูลผิดพลาดอยู่นะครับข้อมูลไม่สัมพันธ์กันนะก็เกิดอาการบั๊ก นี่ครับไม่สามารถเลือกอะไรได้เลยนะ โอเค ไม่แน่ใจนะครับได้โบนัสเพื่อนหรือเปล่านะ โหไม่ถึงบอสด้วยไม่เป็นไร ช่างมัน อ๋อแบบนี้นี่เองไม่มี item นะครับ แต่สามารถกด skill สัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่ได้นะ ได้อยู่ ไม่มี item เลยนะ อืม ดีนะครับดีนะครับสำหรับคนที่พลังน้อยๆนะ แล้วเพื่อน on ไม่ตรงเวลานะครับ ก็อัญเชิญเพื่อนนะครับ มาช่วยเหลือได้ ดีมากๆนะครับ ก็สำหรับผู้เล่นพลังน้อยๆนะ น่าจะถูกใจสิ่งนี้นะครับ ในส่วนของด่านชนเผ่านะครับ ก็จะมีด่านที่สามนะครับ ที่มีการปรับเปลี่ยนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีอะไรมากนะ เดี๋ยวเราขอยิงเสาแล้วกันนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ก็จะเป็น turn แยกนะครับ ไม่ใช่ turn รวมของผู้เล่นนะครับ ก็จะเป็น turn แยก ถามว่าดีไหมสำหรับผมนะครับ มันก็ดีนะ เล่นหลายๆคนอ่ะ เป็นเกมรวมอ่ะ เป็น turn แยกมันจะดีกว่านะครับ จะได้รู้นะครับว่าเพื่อนเราทำอะไรมันดีนะ ดังนั้นน่ะ ด่านนี้อ่ะ ดีที่สุดน่ะ โอ้ย มี Snow Queen อ่ะ ที่ช่วยได้ครับ แล้วก็ อืม ต้องเป็น Snow Queen อ่ะ หรือไม่ก็ให้มันเกิดข้างบนนะ ถึงจะเล่นได้อ่ะ ก็ต้องใช้สูตรเดิมนะครับ สูตรนี้นะ โอเคครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอถึง turn เรานะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันก็ต้องใช้สูตรนี้อยู่ดีนะครับ สูตรเดินตกอ่ะ อืม สุดท้ายนะครับ ก็ต้องใช้สูตรนี้นะ สูตรเดินตกอยู่ดีนะครับ แย่จัดเลยนะ คือมันไม่ชนะอ่ะ เมื่อเราคาได้ใช่ไหมตอนหนึ่ง turn อ่ะ แล้วมันตายเกิดไง มันเป็น turn แยกไปเลยอ่ะ อืม เดี๋ยวเราไปดูด่านอื่นกันบ้างนะ เดี๋ยวเราวาแนวแป๊บนึงนะครับ ว่าวาแนวจะบอก เดี๋ยวเราวาแนวนะครับ โอเคครับ แป๊บนึงนะ ตัดลมเหรอ แจ่มนะครับ โอเคครับ อ่าจริงๆด้วยครับ เหมือนกันทุกด่านเลยนะ จะเป็นเทิร์นแยกทุกด่านเลยครับ ทุกดันสำหรับใครที่ลงคนเดียวนะครับ จะ work นะ แต่ถ้าลงหลายคนนะครับ เหมือนเดิม อืม อันนี้ต้องพิจารณาเลยนะครับว่าเราต้องทำ damage หรือเราต้องพึ่งเพื่อนนะครับ สรุปว่าระบบพึ่งเพื่อนนะครับ ถามว่าดีไหมดีนะ ถ้าได้เพื่อนดีๆครับดี แต่ถ้าดึงเพื่อนแบบ damage ไม่มีอ่ะไม่แนะนำนะครับ ก็แทนที่จะเพิ่มระดับนะครับ กลับมาทำแบบนี้นะ รู้สึกว่าไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ย้ำนะครับไม่ได้ช่วยอะไรนะ แต่สำหรับผู้เล่นนะครับ ระดับสูงๆที่มาแบกเด็กๆนะครับ มันก็จะเสียเวลานะครับ ก็แค่นี้เองไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ว่าด่านนี้ไม่ดีเลยนะ ชนเผ่านะครับ ด่านที่สามนะ อันนี้ขอแบบติเลยนะครับ ไม่ดีนะครับ ยิ่งผู้เล่นไม่รู้สูตรที่ผมเล่นอยู่อ่ะ โคตรแย่เลยนะครับ โคตรแย่เลยนะ มันต้องใช้สูตรนั้นอย่างเดียวนะครับ หรือไม่ก็สโนว์ควีนนะ อืม อัปเกรดในส่วนของแพ็คเลเวลนะครับ ก็อยู่ตรงนี้เลยครับ สิทธิพิเศษนะครับ ก็จะมีแพ็คเพชรนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปองนะ ได้เพชรทั้งหมด เจ็ดพัน เพชรนะครับ แพ็คทองคำนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ เดี๋ยวเราซื้อเลยแล้วกันนะ นี่ครับ ตอนนี้เรามีทองครับ เจ็ดแสน นะ กดรับให้หมดเลย แพ็คตาม่วงนะ เห็นว่าได้สองแสนนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปองนะ ก็ใครนะครับอยากได้เพชรราคาถูกนะแนะนำครับ เติมปองหน้าเว็บนะครับ แล้วก็มาซื้อแพ็ค ตอนนี้นะครับเราอยู่เซิร์ฟทั่วโลกนะ เป็นเซิร์ฟ global นะครับ เซิร์ฟที่สี่ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ากิจกรรมผู้เล่นมือใหม่มีอะไรบ้างนะ อันแรกเลยครับ หมุนลอตโต้สมบัตินะครับ ก็หมุนครบตามจำนวนครั้งนะครับ เราก็จะได้เศษหนูแฮมสเตอร์นะ ห้าสิบ เศษนะครับ หมุนไปหกร้อยครั้งนะครับ ได้ห้าสิบเศษ หลายหมื่นนะ หลายหมื่นปองนะครับ เป็น combo นะครับ เติมคูปองสะสมนะครับ เราก็จะได้รับเป็ดย้อย หินแรเวลสาม แล้วก็ทองนะครับ เติมครบ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบ ปองนะครับ ได้เป็ดหนึ่งตัว ตีเป็นเงินบาทนะครับ ก็ประมาณสัก สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทนะ อันนี้น่าจะมีอยู่แล้วนะครับ แป้ใหม่เหรอ เป็นมนุษย์ต้นไม้อ่ะ เออ ก็ดีนะ มีอะไรอีกครับที่น่าสนใจ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับเนี่ย ลงแรงนะครับ นี่เลย ได้หยดน้ำค้างนะครับ ระดับสูงนะ อันนี้ก็เป้าหมายเลเวลนะครับ อันนี้เป็นระบบใหม่แน่ๆนะ เพราะว่าเซิร์ฟของ เอ เอส นะครับ เซิร์ฟเอเชียนะ ยังไม่เห็นนะครับ นี่เลยครับ ชวนเพื่อนกลับมานะ เพื่อนที่เรียกอยู่นะครับ ชวนได้วันละสามคนนะครับ ก็ในกล่องแรกนะครับ เป็นกุญแจสมบัตินะ กล่องที่สองครับ เศษสโนควีนครับ หนึ่งเศษ กล่องที่สามครับ ไข่นะครับ ทำไมเป็นกรอบสีม่วง แต่ตัวไข่เป็นไข่ตำนานนะ เออ แปลกว่ะ กล่องที่สี่นะครับ ก็เหมือนกันนะ เรียกกลับมานะครับ ก็เป็นกล่องเหมือนกันนะ ต่อไปครับ กิจกรรมเชิญเพื่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นการเล่นด้วยนะครับ สิบ คนนะครับ ได้ สองพัน ทอง ยี่สิบ คนนะครับ หินเลเวลหนึ่งครับ สามสิบ ก้อน เล่นด้วย สี่สิบ คนนะครับ กุญแจทองนะครับ สองดอก เล่นด้วย หกสิบ คนนะครับ ห้าพัน ทองนะ เล่นด้วย แปดสิบ คนนะครับ กุญแจทองครับ สาม ดอก อันนี้ไม่แน่ใจครับ เล่นด้วยหรือเข้าร่วมเล่นนะ หรือจำนวนเพื่อนที่เรามีนะครับ อืม อันนี้น่าจะสะสมจำนวนเพื่อนนะ เดี๋ยวเราขอแอดเพื่อนก่อนแล้วกันนะครับ ไม่รู้แหละ ใช่เปล่า ไม่ใช่นะครับ น่าจะเพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็เล่นกับเพื่อนนะ อันนี้ครับ เล่นกับเพื่อนเลเวลสามสิบขึ้นไปนะครับ จำนวนห้าสิบคนนะ น่าจะเป็นจำนวนครั้งมากกว่านะ ไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่านะ เวลอะไรอะ เวลสิบสามเหรอ โอ้โห ไม่มีใครมาเลยนะ เออ ช่างมัน กล่องผู้เล่นมือใหม่เหรอ เฮ้ย อันนี้ก็มีว่ะ หมุนฟรีซะด้วยนะ แล้วถ้าออกนี่แบบโคตรดีอ่ะ หนึ่งร้อยปองอ่ะ แจมว่ะ ระยะเวลาของกิจกรรมนะครับ กี่วันอ่ะ สิบสี่วันนะครับ สองอาทิตย์นะ โอ้โห แล้วหมุนฟรีซะด้วยนะ อันนี้ผมไม่รู้นะว่าหมุนฟรีวันละหนึ่งครั้งหรือเปล่านะ โอเคครับ เดี๋ยวเพื่อนเราชวนแบทนะ โอ้โห ใจร้ายมากว่ะ มีอะไรอีก อิจฉาชิบหายว่ะ แบบใครดวงดีอ่ะ เปิดได้แบบ โคตรดีอ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ กับ global นะ ขอดูแป๊บนึงนะ เราได้ทองมาเท่าไหร่นะ หนึ่งล้านนะครับ ราคา สองพัน เพชรได้ทองหนึ่งล้านนี้ถือว่าคุ้มนะครับ คุ้มมากๆนะ อืม ในส่วนอัปเดตเดี๋ยวไม่มีอะไรแล้วนะ วันที่ ยี่สิบสอง ก็เป็นกระต่ายนะ กับคาร์นิวัลนะครับ ชุดใหม่อีกแล้วเหรอ อืม ขอเป็นชุดด้วงเหอะ พี่ชายผมบอกว่าอยากได้ชุดด้วงอ่ะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ระบบนะครับ ก็มีแค่นี้นะ ถ้าให้ดีกว่านี้นะ ให้ไปแก้ไขปรับปรุงบั๊กนะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ คนที่พลังน้อยนี่ยิ้มเลยนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ กับการอัปเดตตัวเกม ก็วันพรุ่งนี้นะครับ มาลุ้นกันนะครับ จากกิจกรรมล่าดาวนะครับ อะไรจะเข้ามานะ